Remington หนึ่งเก้าหนึ่ง อาร์ หนึ่ง ลองยิงได้แม็กเดียวมือหนึ่ง ใหม่ๆเลยยิงได้แม็กเดียว มีรีวิวให้ดู แม็กสอง ลูกขนาดจุดสี่ห้ามีแถมให้สองกล่อง อีกกล่องหนึ่งหัวระเบิดห้าสิบนัด อีกกล่องหนึ่งหัวทองแดงห้าสิบนัด พร้อมที่ถอด ซองพก กระเป๋า กระเป๋าใส่ แม็กสองปืน อุปกรณ์ครบน่าเล่น แต่งนิดหน่อย แต่งไกลรอดมา ประกับ ทำจากไม้พยุง ประกับอย่างนี้สามพัน ทำจากไม้พยุง แท้ ยิงไปแค่แม็กเดียวปืนมาแกะกล่องเลย ลองแม็กเดียว ระบบไม่ต้องพูดถึง นิ่มๆโอเคครับ